สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยสอง ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตลิเธียมนะ อันนี้คือของเก่ามันมันเสียแล้วหมดสภาพแล้วเราก็รื้อออกมา แล้วเราเอาขั้วมันมาใส่ตัวใหม่เข้าไปนะตัวเก่าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้กี่มิลลิแอมนะ ตัวใหม่นี่ห้าร้อยมิลลิแอมนะครับ คือทำแบบนี้มันจะถูกกว่าซื้อสำเร็จนะ ซื้อก็น่าจะร้อยสองร้อยอะก้อนเนี้ย แต่ก้อนนี้แค่สามสิบกว่าบาทเองนะ เดี๋ยวเราจะบัดกรีขั้วบวกอยู่นี้ อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ เดี๋ยวบัดกรีใส่เข้าไปนะ เป็นของเครื่อง เอ็ม พี สี่ หนา ห้ามิลนะ ถ้าหกมิลใช้ไม่ได้หนาไปต้องห้ามิลนะก็บัดกรีให้มันตะกั่วติดที่สายไฟก่อนนะ ถ้าสายไฟเก่าต้องขูดหน่อยนะ แล้วก็บัดกรีให้มันติดตรงเนี่ยแผ่นเหล็กเนี่ย พวกนี้น่าจะเป็นแผ่นนิกเกิลนะ มันไม่ติด มันไม่ติดเราก็ต้องขูดนะเป็นแผ่นนิกเกิลหนา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลส่วนใหญ่ที่ใช้นะ ก็อย่างที่บอกเราไม่มีเครื่อง spot นะ ก็ไม่แน่เดี๋ยวเราก็จะซื้อเครื่อง spot มา เราก็ spot ได้เลยไม่ต้องบัดกรีนะมันต้องขูดถ้าไม่ขูดมันไม่ติดเนี่ยพอขูดแล้วติดหนึบเลย เอาสีแดงมาบัดกรีกับขั้วนี้ แล้วสีดำ สีดำเป็นขั้วลบนะแล้วก็บักกรีมากับขั้วนี้ นี่ไงใช้ได้ละ เสร็จแล้วเราก็ จัด จัดใส่เข้าไปข้างในให้เรียบร้อยนะนี่ไง แล้วเราให้สายไฟมันหลบข้าง อ่าเราจัดให้มันหลบหลบอยู่ข้างหน้านี้ก็ได้นี่ไง มันจะได้ไม่สูง นี่ไง เราจะลองใส่ ถุง มันเป็นถุงหดนะดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าจะหนามากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะตัด แล้วเราก็จะตัดส่วนที่ เกินออกก่อน นี่ไง มันอยู่ในถุงหดอยู่ ลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหม โอ้ใช้ได้พอดีเลย นะครับ ใช้ได้นะครับ ปิด เป็นดนตรีจีนะ ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปชาร์จแล้วก็จะลองใช้ดู เนี่ยใส่ได้พอดี ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต ของกล้องนิกอนตัวนี้นะ อ่า อันนี้คือของแท้ ที่มันติดมากับกล้อง จริงๆของนิกอนนะแบตนิกอนมันใช้ได้ไม่ทนหรอก โซนี่กับพานาใช้ทนมากนะครับ ก็แล้วแต่นะแต่ที่ผมเจอนี่คือที่ผมเจอนะ แล้วผมก็ไปซื้อไอ้ คือตัวนี้มันตอนนู้นมัน เจ็ดร้อยกว่าผมจำได้ ผมก็เลยไปซื้อของเทียบมา มันเป็นรุ่น อี เอ็น อี แอล สิบเก้า นะ ตอนนั้นซื้อมาสองร้อย สองร้อยหกสิบ ใช้แป๊บเดียวพัง แล้วตอนหลังผมก็ไปซื้อมาอีกก็พัง จนจนตอนนี้ผมผมลืมว่าผมซื้อมาแล้วผมก็เลยซื้อมาอีกก้อนหนึ่งมาใช้ตอนนี้ตอนนี้มันเหลืออยู่ร้อยนิดนิดหน่อยนะ ชาร์จแค่ครั้งเดียว ชาร์จซื้อมาชาร์จได้แค่ครั้งเดียวนะ พอถ่าย แบต ใกล้หมดแล้วแล้วก็ไปชาร์จมันไม่เข้าแล้วมันบอกว่า exhaust ถ่านเสียแล้วนะครับเพราะฉะนั้น แบตพวกนี้อย่าไปซื้อใช้นะครับมันห่วยมาก นะตอนนี้ ผมใช้แบบนี้เลยนะ คือเราไป แกะ แกะเปลือกมันทิ้งเลยนะมันจะได้กรอบตัวนี้มา กรอบตัวนี้มาแล้วมันก็จะมีขั้วเห็นไหมฮะมันจะมีขั้วแล้วก็จะมีตัวตัวปิดตัวเนี้ย เนี่ยมันจะปิดปิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็หยุดอยู่แบบนี้ เนี่ยมันจะมาอยู่อย่างเงี้ย นะ ให้ ให้ไปซื้อแบตพวกนี้มามีขายเยอะแยะเลยถูกมากสามสิบกว่าบาทนะ อ่าห้าร้อยมิลลิแอมแต่ตัวนี้มันเจ็ดร้อยนะ ตัวนี้เจ็ดร้อยตอนนี้มันใส่ได้แค่ห้าร้อยมิลลิแอม คือจริงๆผมอยากจะใส่ได้เยอะใส่เยอะกว่านี้นะแต่มันใส่มันใส่ลงกรอบตัวนี้ไม่ได้กรอบนี้มันลงได้แค่ สามจุดห้า เซนคูณ สองจุดห้า เซนแค่แค่นั้นเองนะ อ่าความหนาหกมิล เนี่ยได้แค่นี้เอง ถ้าใหญ่กว่านี้ความจุเยอะกว่านี้มันจะขนาดใหญ่ขึ้นหนาขึ้นมันก็จะใส่ลงตรงนี้ไม่ได้ แล้วเราก็เอานี่มานะ ตัวรองตัวนี้ทิ้งไปเลยเนี่ยทิ้งไปเลยเพราะว่ามันหนาเกินไป นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะบัดกรี ขั้วแดงขั้วแดงคือบวกบวกนี่มันจะอยู่ข้างนอกส่วนนี้นี่คือตัวนี้คือบวกนี่คือลบนะแล้วตรงกลางจะมีอันนึงเขาเรียกว่า T T นี่คือ thermistor อ่า คือเราใส่ในกรอบแล้วมันก็จะต่อครบของมันอยู่แล้วแต่จริงๆนะ จริงๆ thermistor ไม่มี แบตก็ใช้ได้นะต่อแค่บวกกับลบก็ใช้ได้ผมลองมาแล้ว นะครับคือ thermistor เขามีไว้ เป็นตัวป้องกัน แบตตัวนี้ เพราะว่า thermistor มันทำงานที่โดยโดยทั่วๆไปนะลบสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบองศาซี นะถ้าต่ำกว่าหรือสูงกว่านี้มันก็จะทำการตัด การชาร์จออกนะคือคือตัว T อ่ะมันเป็นตัวป้องกันการชาร์จไง ถ้าแบตเราร้อนเกินไปมันก็จะตัดการชาร์จออกเลยเพื่อลดอุณหภูมิลงอันนี้คือคือตัว T ไอ้ขั้วที่สามอ่ะ นะครับแต่จริงๆมันใช้อยู่แค่สองขั้วเองนะครับ อ่าถ้าใครมีอยู่แค่สองขั้วแล้วสามารถต่อเข้าไปใช้งานได้สองขั้วก็ใช้งานได้นะทีนี้เราก็จะมาบัดกรี เราขอเปิดพัดลมนะเพราะว่าจะได้ดูดควัน อ่าต้องขูด ต้องขูดขั้วตรงนี้ออก นิกเกิลตรงเนี้ยนิกเกิลตรงนี้ต้องขูดไม่งั้นมันบัดกรีไม่ติด อ่ะเราก็จะมาบัดกรีเลยนะ บัดกรีที่สายไฟก่อนนะ แล้วก็บัดกรี ตรงขั้วตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ บวก สีแดงบวก อ่ะติดละสีแดง สีดำลบ อ่ะติดแล้วนะ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปให้มันตรงขั้วมันนะ เราก็จัดสายไฟให้มันอยู่ข้างล่างเพราะมันจะต่ำกว่าแล้วมันจะได้ไม่หนาไปนะ หกมิลน่ะมันกำลังดีมันจะหนากว่านี้ไม่ได้แล้วนะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ใช้เทปย่นนะเพราะเทปมันจะบาง ถ้าเป็นเทปพันสายไฟมันจะหนามาก เดี๋ยวเราก็จะลองกันนะ เนี่ย คือทีแรกผมใช้ถุงหด เสร็จแล้วมันหนามากนะมันใช้ไม่ได้ เนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับ อันนี้ขั้วอ่าขั้วอยู่ตรงนี้ นี่ไงโอ้สบายเลยเนี่ย พอดีเป๊ะเลย โอเคนะเราก็จะมาลองถ่ายรูปดู กดรูปดู นี่ไง ใช้ได้แล้วเห็นไหมได้เลยเดี๋ยว เราก็จะเอาไปชาร์จนะ แล้วทีนี้เราก็จะลองใช้ดูว่า ไอ้สามสิบกว่าบาทเนี่ยมันจะ ใช้ได้ดีกว่าไอ้เป็นร้อยๆหรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูแบตตรงนี้นะมันก็เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชาร์จดูก่อนนะครับ แล้วก็ ลองเปิด เปิดดูที่ว่ามันเอาออกง่ายไหมดูนะ นี่ไง ออกง่ายนะครับใส่ง่าย นี่ไง เพราะว่าไม่หนามากเกินไป นี่ไง ครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ